ทรวิหารได้จุดธูปเทียน ที่เครื่องสักการะนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ เดี๋ยวจะได้จุด ธูปเทียนที่เครื่องสักการะต่อจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดอินทรวิหารนะครับ ลำดับต่อไปก็จะได้กราบอาราธนาท่านพระสมุจิรวัฒน์กิติภัทโทนะครับ หรือว่าอาจารย์เบิร์ตได้กล่าวอัญเชิญ ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะครับ
ขอนอบน้อมแด่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าวาดวัดอินทรวิหารเจ้าคณะแขวงวัดสามพระยาและพระเถรานุเถระและเจริญพรพุทธบริษัททั้งหลาย ข้าพเจ้า พระสมุจิรวะกิติภัทโทได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ให้ได้กล่าวโองการ บูชาแห่งองค์ทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมอันใดที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทพลาดพลั้งต่อคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงองค์ทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระแม่ธรณีผู้เป็นใหญ่ และพระเสื้อวัดพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองขอให้ท่านทั้งหลายได้งดโทษอโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ โอมสีสี10 นิ้วข้าพเจ้าจะขอก้าวขึ้นเหนือเกศ ไหว้คุณพระแก้วสามประการอันเป็นยอดยิ่งอันเป็นมหามิ่งมงคลทั้งพิภพ สิ้นทั้งมหานพทุกขอบเขตพึงอำนาจ ข้าพเจ้าจะขออภิวาทคุณครู ผู้ไสยศาสตร์จึงได้ร้องก้องประกาศตามหลักการ คุณครูที่ได้ฝึกหัดมาจนเชี่ยวชาญทั้งคุณครูที่ได้ไหว้วานไถ่ถามทั้งคุณครูแนะครูนำครูพักรักจำครูกะกะทำการพิธีอันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีดิรก จงมาชูช่วยอุปถัมภกแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อีกทั้งปิตุเรศเกตเกล้า และชนนีอีกทั้งทวยเทพเทวดาทุกราศีพร้อมสะพรั่ง จงมาสถิตยับยั้งคอยรักษาช่วยอนุโมทนาอุปถาก ตามหลักประสงค์ที่แจ้งเหตุงานวันนี้เชิญทวยเทพเทวดาทุกทิศาทุกราศีจงมาชูช่วยปวงข้าพระพุทธเจ้าป้องกันอุปวันตรายทั้งหลาย <coughs> ที่จะเกิดให้มาประสิทธิ์เป็นเนืองนิดเมื่อโอดหนึ่งโอดอมรินทร์อันเรืองเดชเดชาขอเดชะพระโรเช ตุโรกราช จงมาประสิทธิ์ประสาทแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าจะขอรำลึกสรรเสริญเจริญด้วยพระคุณบิดา 21 คุณมารดา 12 คุณพระแม่โพธิ์ศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรม 38 คุณพระสงฆ์ 14 คุณพระแม่ธรณี 21 คุณพระแม่คงคา 12 คุณพระเพลิง 6 คุณพระพาย 7 คุณอักขระ 41 คุณอักขระ 13 คุณพระครูบาอาจารย์ 10 ทิศ และคุณครูอุปัชฌาย์คุณกรรมวาจาคุณอนุสา วนาจารย์และปัสสวาทมิสวาทคุณดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4ผล4พระนิพพาน1รวมเป็นโลกุตตรธรรมด้วยเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดจงให้ประสิทธิ คุณพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้ง108พร้อมมามีฤทธิ์บารมีผู้ภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีเป็นที่เคารพแต่หมู่ชนพระทศพลมายานพระพุทธเจ้า30ทัศเป็นพระบารมีพระบารมีธรรม 84,000 ธรรมขันธ์คุณพระรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาพัสถุเจดีย์และพระศรีมหาโพธิ์อันเรืองโรชวรา คุณพระธรรมวิหารทั้งสี่คุณพระโมคคัลลาพระสารีบุตรคุณพระอนุรุตคุณพระอุปคุตคุณพระอานนท์คุณพระภควัมบดีคุณพระตีนิสิงเหคุณพระเรศคุณยัน คุณพันพระคาถาคุณว่านคุณยาคุณกกุฎพิสมรและผ้าประเจียดมงคล คุณพระมหาสารอัคร เรืองเดชวิชาสุดคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระฤหัส19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่ได้อุบัติขึ้นมาให้มาประสิทธิ์ประสาทแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า พุทธัง พุทธังพุทธคุณังธัมมังพุทธคุณังธัมมสังฆคุณัง เสด็จมาเป็นเกศกลางเก้าเกศเหนือข้าพระพุทธเจ้าคุณพระพรหมเสด็จมาเป็นประธาน ในงานองค์เท้ายกพระพรหมนี้ให้มาประสิทธิประสิทธิ โพ นโต เทวาสังขโย สัพ เพ อินทรา นุ พยัญชนะสัพเพเทวตา ราคันตุ ปริตวานเมตังสเมตา ภาทนตา อาวิคิตจิตตาภริตัง พนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะ คาหเนเคหะวัทุม หิเข ตเต ภุมมาจยันตุเท วาชราธระเวสเมยะขขันธพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวารวจนังสาทวุเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโร อายัมพทันตาธัมมสวนการโร อายัมพทัน ตา พอจบสักเคธรรมโคตามบทบาททั้งคำอัดคำแปลแร คาถา ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จ ลงมาจากสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง16ห้องช่องสวรรค์บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานการมงคล ตามยุคนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามประภพจบพรำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแกว่งเกวียนน้อยและใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง อีกทั้งพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อแก่ปู่ฤาษี108ผู้มีญาณจงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญอยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา ปางเสด็จยับยั้งแล้วตรงลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตภี แล้วเสด็จค่อยยับยั้งค่อยประทับที่เพื่อให้เริกให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้มีงานการมงคล สาธุอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิบารมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีบารมีหลวงปู่ภูจันทเกสโรบารมีหลวงปู่เงินอินทสโรบารมีอดีตเจ้าอาวาสทั้งหลายบารมีคุณบิดามารดาเสด็จมาอยู่เหนือเกศเหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญาครุฑพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการมาเป็นกล่องดวงใจโลกพระสมุจิรวัตรกิติพัทโทและพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์ และพุทธบริษัททั้งหลายจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญบรมครูพ่อปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์มีพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ฤาษีนารายณ์พ่อปู่ฤาษีตาวัวพ่อปู่ฤาษีเจ้าสมิงพรายพ่อปู่ฤาษีเจ้าสมิงมนพ่อปู่ฤาษีเจ้าเขาเขียว พ่อปู่ฤาษีพุทธชงพ่อปู่ฤาษีเดินดงได้โปรดมาอำนวยพรชัยประสิทธิเบิกเลิกเบิกยามมหามงคลในการอัญเชิญองค์ท้าวมหาพรหมโสรสให้มาประดิษฐานณวัดอินทรวิหารพระอารามหลวง ให้พระสิทธิประสิทธิในการงานมงคลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุวันทิตวาอาจาริปะทัง เมสการิยัง สัพพิเนยยายังสัพพะโทสังวินาสันติสิริเทอิสวน เทวมหามาตา อุมาเทวีอันตรายังวิ ทิสามัง มเหสุรัง ปฏิเถสังวิสุทธิเทวา สัพภูทีปังสังฆ มันตุมาตาสิทธิองค์ภูมิพระ ภูมิเทพระธรณีพระคงคาพระเพิงพระพายเจ้ากรุงพารี สหปริวารยะเอหิสัทธายะอคันฉันตุปริภูนชันตุ สวาหายะนะมามิ
พอ พอครับสวัสดีครับ
สิระสามาโคปวิยังปณิธา ฐาน นะโต เทมิ เมสุขังสัปปติสัพพทาโอมนะโมพุทธรัตนัง สรณังคัจฉามิโอมธัมโม ธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ
เราไม่เข้า
โอมนะโมสังฆังสรณัง รัตนังสรณังคัจฉามิ
ยังไม่ได้บอกลืม ยอด ขึ้นมาสุดยอด
ขอเชิญ ท่านธนาคมจงจิระ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาด้วยครับ
นะสำหรับท่านธนาคมจงจิระ นะอธิบดีกรมการปกครองนะท่านได้ เป็นประธานในการดำเนินการก่อสร้าง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมใจถึง
องค์ท้าวมหาพรหมนะซึ่งเป็น จะได้จัดตั้ง เป็นนะศูนย์แลนด์มาร์คของบางขุนพรหมแห่งนี้ประการหนึ่ง
มองไม่เห็น
และก็เป็นการเฉลิมนะพระเกียรตินะกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารีประการหนึ่ง
<chuckles> แสงมันเข้า
ด้วยเหตุที่ว่าองค์ท้าวมหาพรหมนั้นเราไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่าเป็น องค์เทพที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างที่สุดและก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดอินทรวิหารเป็นอย่างยิ่ง นอกจากองค์ท้าวมหาพรหมนี้จะเป็นองค์ปฐมแห่งองค์ท้าวมหาพรหมของประเทศไทยแล้วก็ยังมีความต่อเนื่องนะต่อวัดอินทรวิหารนั่นก็คือการที่อาจจะได้เป็นแลนด์มาร์คของคำว่าบางขุนพรหม และในส่วนของ เทวลักษณะขององค์ท้าวมหาพรหมนั้นก็ขอเน้นย้ำว่า เราในฐานะชาวพุทธนะตามที่เราจะได้นะศึกษาธรรมเราเรียนธรรมเรานั้นมีความกตัญญูกตเวทีต่อบุคคลผู้เริ่มต่อบุคคลผู้ให้ ต่อบุคคลผู้เริ่มนะเริ่มให้ชีวิตนะก็คือบิดาคุณบิดรมารดาของเรานะเราเรียกว่าเป็นพรหมของบุตรนะเป็นผู้เริ่มให้ชีวิตเริ่มให้การศึกษาต่างๆอันนี้ด้วยหลักธรรมทางพุทธศาสนาให้คนเหล่านั้นมีความกตัญญูกตเวทีเช่นในวันนี้นะองค์ท้าวมหาพรหมก็เช่นเดียวกันที่เป็นคุณนะ แก่ชาวโลกโดยทั่วไปก็คือองค์ท้าวมหาพรหมนี้จะมีลักษณะ มี ภาระที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งก็คือในแต่ละภัตตกัปหนึ่งแห่งพระพุทธศาสนาองค์ท้าวมหาพรหมนี้จะเป็นประธานในประธานของเทพเทวาทั้งปวงที่จะได้ไปอัญเชิญพระโพธิสัตว์ผู้มีบารมีเปี่ยมเต็มนั้นมาจุติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับวัดอินทรวิหารก็คือท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตนั้นท่านได้ สร้างองค์พระศรีอริยเมตไตรหรือองค์พระโตนั่นก็เป็นสิ่งที่สืบสาย ด้วยลักษณะของคุณธรรมขององค์ท้าวมหาพรหมหรืออธิบดีพรหมนี้พระองค์ท่านมีทรงยืนประทานพรแล้วก็ทรงมี16พระกรก็หมายถึงว่าท่านดูแลสวรรค์ทั้ง16ชั้นฟ้าทรงมี5พระพักตร์ก็ประกอบไปด้วยนะสิ่งที่เป็นอริยบุคคลในทางพระพุทธศาสนาว่าบุคคลทั้งหลายที่เป็นอริยบุคคลนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะพระโสดาบัน อนาคามีและก็พระอรหันต์และท้ายที่สุดก็คือพระโพธิญาณนะก่อนที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสืบต่อไปเพราะฉะนั้นขอเราท่านทั้งหลายจงได้ตั้งใจสักการะน้อมนำธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นสะพานบุญสืบทอดต่อไป
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังปรูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังปรูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังปรูตมังคลัง
เดี๋ยวให้โปรยที่นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัม สรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอัตเวสัญจตวัน จะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอา เตสังฆัมมันจะสังฆัญจะอาทะเทนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกา หันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกา อันตรายา